ว่าไงน้องสาว วันนี้เนี่ย พี่เนี่ยพาน้องสาวมาเจอกูรูบิวตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมวันนี้เนี่ย item ต่างๆในรายการเนี่ยก็มาจาก LazBeauty โซนบิวตี้ใหม่บนแอป Lazada ด้วย มีทั้ง Make Up Personal Care Skin Care แล้วก็น้ำหอมนะครับ แล้วเราอะที่บ่นว่าแพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่นนะช่วงนี้ทำไมอะ
ก็ ช่วงนี้มันแต่งหน้าเยอะใช่ไหมแล้วเหมือนเราทาครีมหรืออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมรู้สึกว่าหน้าลอกแพ้แล้วสิวขึ้นไปกองแต่งหน้าไม่ติดอย่างเงี้ย
อือฮึ
วันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาลองแบบเอ้ยหา skincare routine ให้มันตอบโจทย์กับสภาพผิวแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะใช้ skincare แล้วแบบไม่ได้ผลเพราะว่าอาจจะเลือกไม่ถูกบ้าง อาจจะเรียงไม่ถูกบ้าง
อืม
แต่ว่าวันนี้หมดปัญหาแน่นอน วันนี้มีเกมมาทดสอบก่อนที่เราจะไปแบบสู่ part ความรู้กัน หมดเวลาครับชูได้เลยครับอ่า
พริกขิงไม่เหมือนกัน ผมขออธิบายก่อนนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะตอนนี้เซรั่มเนี่ยต้องลงอันดับแรกอยู่แล้ว
อ่าได้เลยครับ
เพราะว่าเป็นน้ำใสที่ที่สามารถแบบซึมได้เร็วที่สุด
อืม
แล้วก็ใส่มอย
เออ
มอยมอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์นะครับ ใส่มอยเจอไรเซอร์ไปแล้วก็ใส่ essence แล้วก็ปิดท้ายด้วย oil เพราะ oil เนี่ยมันทาอันอื่นก็ไม่น่าไม่น่าติดแล้วป่ะ เพราะว่ามันเป็น oil แล้วไง
ดูมีหลักการมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลักการจะถูกหรือเปล่าอ่ะเฉลยเลย
เฉลยเลย
ก็คือยังไม่มีใครถูกเป๊ะนะ จริงแล้วสิ่งที่ควรจะมาอันดับแรกเลยก็คือตัว essence ครับ เพราะ essence อ่ะมันเนื้อเป็นน้ำเลย มันก็เลยแบบซึมลงผิวได้ง่ายสุด ต่อมาก็คืออะไรครับ ถ้าเรียงตาม texture
ก็ต้องเป็นเซรั่มนะ
เซรั่ม
โอ้ยเก่งมากเลยครับ
สิ เอ อ
แล้วต่อมาล่ะครับ
ก็ต้องเป็นมอยเจอไรเซอร์สิ แล้วปิดท้ายด้วย oil
ถูกต้องครับจริงๆอ่ะมันมี
อ่าฮะ
trick ที่ทุกคนแบบสามารถทำตามได้ เดี๋ยวจะไป test ให้ดูกันว่าทำยังไง นี่คือการทดลองครับที่เราตั้งใจทำเราจะทำทดสอบให้ดูว่าเฮ้ยวิธีการเรียง skincare ถ้าใครแบบไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงหลักการง่ายๆ คือเรียงตาม texture คือเราจะยกกระจกที่แบบมี skincare หยดเนี่ยขึ้น ถ้าอันไหนแบบเฮ้ยไหลไปเร็วก่อน อันนั้นแสดงว่าอันนั้นเบาก็ทาก่อนได้เลย
อืม โอเค อือโอ้ย
อ่า
อ่าโอเค
อันไหนที่มันเหลวที่สุด
อันนี้
อ่า อันไหนคือหมายเลขสอง
essence อันนี้คือเบอร์สอง
อันไหนคือเบอร์สาม
นี่ค่ะ
อันไหนคือเบอร์สี่ครับ
นี่
เบอร์สี่ยังเป็นพุดดิ้งอยู่เลยค่ะ
อ่า
หนืด
อันนี้เรามีข้อแม้นิดนึงนะ เราตั้งใจทำให้แบบที่จริงอ่ะเราอยากให้ทานี้ เพราะตัวแรกเนี่ยเขามีส่วนผสมของไฮยา อันนี้เป็นข้อแม้
อ่าฮะ
คือเวลาเรามีพวกไฮยา essence หรือว่าเซรั่มใน routine นะครับ เราควรจะแบบข้าม step เลยมาทาตัวแรก เพราะว่าไฮยาเขาจะทำหน้าที่ดูดน้ำจาก skincare ที่เหลือทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้นนั่นเอง
เลิศ
สรุปว่าตัวแรกที่ควรจะทาก็คืออันนี้เลยโทนเนอร์ แต่ว่าน้องเขาเนี่ยจะมีไฮยา ถึงมันจะหนืดหน่อยแต่ก็ควรมาทาตัวแรกนะครับ ต่อมาก็คือ essence ตัวนี้เลย เพิ่มความกระจ่างใสก็คือเนื้อมันก็จะเหลวๆ ต่อมาก็จะเป็นเซรั่มนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมอยเจอไรเซอร์ครับ